พี่น้องท่านไหนที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ขอให้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์คุณกะเพราด้วยนะครับวันนี้ประเด็นเดือดประเด็นร้อนเนี่ยโอ้มันเกิดขึ้นมามากมาย ซึ่งตอนนี้นะครับจากข้อมูลข่าวสารที่ผมได้ พูดคุยกับพี่น้องของเรานะครับที่ประจำอยู่หน้าแนวเนี่ยในพื้นที่อำเภอกันทรลักษ์ก็ตามในพื้นที่จังหวัดอุบลก็ตามซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีการปะทะกันบริเวณช่องบกนะครับช่องอานม้าหรือว่าบริเวณปราสาทเขาพระวิหารหรือว่าบริเวณ ภูมะเขือนะครับ ช่องตาเท่าช่องอะไรต่างๆนี่นะครับพี่น้องรู้ไหมครับว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นมา ปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยมันเกิดความโอ้โหไม่รู้ว่าจะว่ายังไงผมเชื่อได้ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมาเนี่ยแล้วสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาเนี่ยทหารไทยเราเนี่ย จะผอมครับพี่น้องครับถึงแม้ว่า คนไทยทั้งแผ่นดินจะลุกขึ้นมานะครับในการที่จะบริจาคข้าวของสิ่งของเนี่ยนำไปให้กับพี่น้องคนไทยได้ พี่น้องทหารของเราที่อยู่หน้าแนว ได้กินเนี่ยไม่มีการอดอยากเนี่ยปรากฏว่าตอนนี้ทหารของเราเริ่มที่จะกินข้าวไม่ได้ กินข้าวไม่ได้ครับเพราะว่า ในสถานการณ์ตอนนี้มันมีกลิ่นนะครับมันมีกลิ่นเป็นจำนวนมากที่โชยจากทางฝั่งของเขมรนะครับเป็นกลิ่นเน่าของซากศพ เป็นกลิ่นเน่าของซากศพครับพี่น้องครับแล้วลมที่พัดเนี่ยเสือก ไม่พัดไปทางแผ่นดินเขมรครับแต่เสือกพัดมาทางแผ่นดินไทย โอ้พัดมาทางแผ่นดินไทยพัดมาตรงที่ผืนแผ่นดินทหารของเราตั้งฐานอยู่มันเลยทำให้เกิดอาการที่ว่าโอ้โหมันเหม็นกลิ่นซากศพเป็นอย่างมากครับเหม็นแบบชนิดที่ว่าไม่รู้จะเหม็นยังไงนะครับผมก็ได้โทรถามพี่น้องที่อยู่ตามหน้าแนวครับว่าโอ้โหตอนนี้กินข้าวไม่ได้ กินข้าวไม่ได้ไม่รู้จะทำยังไงเพราะกินซากศพมันเหม็นเน่าซะเหลือเกินถ้าเกิดว่าพี่น้องได้เข้าไปดูในคลิปนะครับในคลิปเรื่องราว ที่พี่น้องคนทหารของเราเนี่ยที่ได้ นำมาลงนะครับให้กับคนไทยได้รู้ดูคนไทยได้เห็นในปรากฏว่า สวัสดีจ้ะปรากฏว่ามันมีเหล่าอีกาเนี่ยบินว่อนเลยครับบินว่อนในบริเวณพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ที่มีซากศพของทหารเขมรเนี่ย เน่าอยู่เน่าเป็นผีเฝ้าป่าอยู่ ไม่รู้ว่าอีกานี่มันผมก็ไม่รู้ว่าอีกามันกินซากศพหรือเปล่าอีกามันก็น่าจะกินซากศพเนาะมันเน่ามันเหม็นเน่าแล้วมันดึงดูดพวกอีกาเนี่ยบินมาตอมบินมาจิกมากินหรือเปล่า เอ๊ะผมก็คิดว่า มันน่าจะกินซากศพเนาะ พี่น้องท่านไหนที่รู้นะครับว่าอีกาเนี่ยมันกินไข่แล้วเนี่ยมันจะกินซากศพด้วยหรือไม่นะครับก็คอมเมนต์เข้ามานะครับเพราะตอนนี้มันมีเหล่าอีกาเป็นจำนวนมากที่บินว่อนอยู่เหนือบริเวณที่มีการปะทะกันแล้วกลิ่นเน่าของซากศพมันโชยขึ้นมาทหารไทยผอมแน่นอนครับ ผมเชื่อแน่ว่าผอมแน่นอน แต่ถ้าเกิดว่าพื้นที่บริเวณดังกล่าวมันมีอีแรงเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะเป็นที่ที่อีแรงเนี่ยจะไปชุมนุมกันแต่ปรากฏว่าอีแรงในบริเวณดังกล่าวมันไม่มีแล้ว มันไม่มีแล้วพี่ BX บอกว่าระวังโรคระบาดใช่ครับนี่ก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่มันจะตามมา มันเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับที่จะตามมาหลังจากที่ทหารเขมรได้กลายเป็นผีเฝ้าป่าตรงบริเวณนั้นแล้วนะครับ มันเน่าเพราะเขมรมันไม่ยอมเอาร่างของมันออกไป มันไม่สามารถที่จะเอาร่างออกไปได้ครับ ถ้าเกิดว่าพี่น้องได้ไปติดตามนะครับในด้านของข้อมูลข่าวสารนะครับในด้านโอ้ มีพี่น้องไลฟ์เข้ามาโทรศัพท์เข้ามาต้องขออภัยนะครับขออนุญาตรับสายแป๊บหนึ่ง ครับผม ว่าอย่างไร เอาเดี๋ยวผมไลฟ์สดอยู่ไลฟ์สดเลยผมไลฟ์สดอยู่เด้อ ครับผมครับผม บอ อ๋อเอาเดี๋ยวสิคุยให้ไอพี่น้องฟังนำบ่ล่ะ บ่ผมสิไอเปิดลำโพงให้พี่น้องคุยฟังไอฟังนำได้บ่ โอเคขนาดเดี๋ยววางสายคนนะเดี๋ยวไอ้ลงไลน์แล้วเดี๋ยวผมโทรหา โอเคครับครับ พอดีมีสายโทรมาจากทางฝากฝั่งของชายแดนไทยเขมรเลยครับบอกว่า มีข่าวที่จะรายงาน <laughs> มีข่าวที่จะรายงานนะครับผมก็เลยว่าถ้าเกิดว่า ถ้าผมจะพูด ออกสื่อเนี่ยหรือว่าจะเปิดลำโพงเนี่ย ให้กับพี่น้องคนไทยได้รับรู้รับทราบด้วยเนี่ย จะสะดวกไหมพอดี พี่คนที่โทรมาเนี่ยบอกว่าไม่สะดวกที่จะนำมาเปิดเผยเพราะว่ามันเป็นเรื่องของความลับ <laughs> ผมก็พูดให้ได้ฟังแค่นี้นะครับสรุปแล้วก็คือตอนนี้สิ่งที่มันจะตามมาเนาะหลังจากที่ทหารเขมรได้กลายมาเป็นซากศพเน่าเปื่อยเนี่ยมันก็เกิดอาการเหม็นพอเหม็นเนี่ยทหารไทยก็กินข้าวไม่ได้อ้วกแตกอ้วกแตนแหละครับหลายคนอ้วกแตกครับแล้วสิ่งที่จะตามมาก็คือเหล่า เชื้อโรคแล้วก็อะไรที่มันเป็นโรคนี่ครับที่มันไม่ดีที่จะมันนำมาจากไอ้สิ่งที่มันไม่ดีที่ทางฝั่งของเขมรมันตายมันเน่าทับถมกันนะครับนี่คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นตามมาเพราะเขมรเนี่ยเวลาที่มันขึ้นมา ถล่มทหารไทยเนี่ยมันโดนถล่มแบบชนิดที่ว่ามันกระจุยกระจายแบบชนิดที่ว่าโอ้โหแตกออกไปคนละซี่ทิศคนละทางแล้ว บางคนนี่โดนถล่มแบบชนิดที่ว่าโอ้โหแยกส่วนครับแยกชิ้นส่วนพวกลูกระเบิดที่ลงแต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ยปรากฏว่ามันเป็นลูกระเบิดที่ อะไรอ่ะ มันเป็นลูกระเบิดที่ มันรุนแรงมากแล้วเวลาลงตุ้มทีหนึ่งเนี่ย500 ปอนด์อย่างเงี้ย 500 ปอนด์นะครับ พอลงตุ้มเดียวเนี่ยพี่น้องคิดว่ามันจะโอ้โหแรงอัดแรงอะไรของมันเนี่ยคนที่อยู่ใกล้เนี่ย ตับไตไส้พุงกระดอนไปคนละทางเลยนะครับนี่คือสิ่งที่มันเป็นเรื่องจริงนะครับแล้วยิ่งไปกว่านั้นวันสุดท้ายที่จะมีการประกาศ ไอ้หยุดยิงเนี่ยโอ้ต่างฝ่ายต่างก็ทุ่มกำลังเข้ามานะครับต่างฝ่ายต่างก็ต้องการที่จะยึดพื้นที่สำคัญให้ได้ เขมรเนี่ยมันพี่น้องรู้ไหมครับว่าจากข้อมูลข่าวสารที่ผมได้รับทราบข้อมูลข่าวสารมาจากแนวหน้าเนี่ย จากทางฝั่งของไอ้ส่วนหน้าที่กำลังรบกันถล่มกันอย่างหนัก ทางพี่น้องของเราบอกว่าเขมรเนี่ยมันระดมกำลังทหารของมันขึ้นมาเป็นจำนวนมากนะใช้ยุทธวิธีแบบโบราณ มันใช้วิธียุทธวิธีแบบโบราณก็คือยุทธวิธีของการคลื่นมนุษย์ มันใช้คลื่นมนุษย์ครับที่ทับถมกันขึ้นมาวิ่งกันขึ้นมาวิ่งกันขึ้นมาเพื่อที่จะมาประชิดตามแนวตะเข็บชายแดนตามแนวฐานของไทยและเพื่อที่จะบุกขึ้นมานะครับบุกขึ้นมาถล่มทหารไทยนะครับมันใช้ยุทธวิธีคลื่นมนุษย์ซึ่งเป็นยุทธวิธีที่ ทหารเวียดนามกับทหารจีนซึ่งเป็นฝ่ายของโลกคอมมิวนิสต์เนี่ยมันใช้กันนะครับมันใช้กันในสมัยนั้นมันก็เลยทำให้ ทางฝั่งของเขมรเนี่ยโอ้ยมันบาดเจ็บล้มตายเป็นเบือเลยครับ แล้วพอมันเป็นแบบนี้ทางฝั่งของกองทัพอากาศไทยทางฝั่งกองทัพบกไทยที่มีสรรพกำลังที่มีอะไรทุกสิ่งทุกอย่างก็เลยต้องนำไอ้ไข่หินไข่เหล็กเนี่ยเป็นจำนวนถึง 2,000 ปอนด์ พี่น้องฟังดูนะครับ 2,000 ปอนด์มันไม่ใช่เล็กๆน้อยๆนะครับมันไม่ใช่เล็กๆน้อยๆ ถล่มลงไปในแนวของทหารเขมรที่กำลังด่าหน้าขึ้นมาเป็นคลื่นมนุษย์เนี่ยถล่มลงไปแบบโอ้โห 2,000 ปอนด์ถล่มลงไปพี่น้องคิดดูเองนะครับ ไม่ต้องโดนสะเก็ดก็ตับแตกตาย ผมพูดได้แค่นี้ไม่ต้องโดนสะเก็ดก็ตับแตกตาย นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับในพื้นที่วันที่ จะมีการหยุดยิงนะครับเขมรมันก็ต้องการที่จะลุกขึ้นมา ยังไงอะ ลุกขึ้นมา ต้องขออภัยแป๊บหนึ่งนะครับ มันต้องการที่จะลุกขึ้นมาเนี่ยยึดขึ้นมายึดฐานของทหารไทยได้มันก็เลยทุ่มกำลังเข้ามา พอโดนระเบิด 2,000 ปอนด์เข้าไปเนี่ยโอ้โหพี่น้องเอ้ยไม่ต้องไปคิดอะไรมากเลยครับ เกลื่อนแผ่นดิน บางศพบางคนเนี่ย ไปทหารของเราบอกว่า ร่างกายเนี่ยแขนขาหัวเนี่ยกระเด็นกระดอนทิศกระทางตับไตไส้พุงเอาไปเกาะอยู่บนกิ่งไม้กิ่งนั้นบ้างกิ่งไม้กิ่งนี้บ้างนะครับพี่น้องคิดดูเอา ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันจะ เป็นอาหารให้กับพวกนกพวกกาพวกที่เป็นสัตว์กินเนื้อได้มากน้อยขนาดไหนคิดดูเอง นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับแต่ทำไปทำมาเนี่ยมันก็เกิดการสูญเสียของเราก็สูญเสียแต่ของเราสูญเสียน้อยแต่ของเขมรรับรองครับจากข้อมูลข่าวสารมาขั้นต้นเนี่ยเขมรทางฝั่งของไอ้ฮุนเซนเนี่ยไอ้จาระเม็ดไอ้สองพ่อลูกตระกูลหมาเนี่ย มันปิดข่าวเงียบมันปิดข่าวเงียบครับ มันแจ้งยอดผู้เสียชีวิตเนี่ยมาเพียงแค่ไม่กี่คน น้อยกว่าทหารไทยที่ตาย มันแจ้งมาอย่างน้อยแล้วครับน้อยนิดนิดเดียว โอ้มันแจ้งมาน้อยนิดเดียวครับแต่ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ คนเขมรตอนนี้เนี่ย ได้ออกมาโพสต์ตามสื่อโซเชียลนะครับใน การตามหาพ่อแม่ พ่อพี่น้องของเขาที่ออกมารบนั่นน่ะมันหายไปครับมันหายไปเขาออกมาโพสต์ตามหาโอ้โหแบบ ที่ว่าโซเชียลแทบจะระเบิด เพราะ เขาไม่สามารถที่จะติดต่อพ่อพี่น้องเขาได้ที่มารบ อยู่ๆดีๆก็ตอนแรกก็ทำท่าติดต่อกันได้คุยกันได้แต่ทำไปทำมา ติดต่อไม่ได้แล้วพี่น้องคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นมาตอนนี้ตามหากันทั่วทั้งสื่อโซเชียลครับแต่ไอ้ฮุนเซนมันก็บอกอย่างเดียวว่าตายนิดเดียวตายนิดเดียว นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น ผมก็ไม่รู้ว่า ทำการที่มันปิดข่าวเนี่ยเพราะว่ามันปิดเพราะมันกลัวว่า มันจะ มีผลกระทบกับตัวของตระกูลฮุนหรือเปล่าเพราะว่าถ้ามันเปิดเผยออกมาถึงคนที่เขมรตายไอ้ทหารเขมรตายไปเท่าไหร่เนี่ย คนชาวเขมรอาจจะลุกขึ้นมาต่อต้าน ลุกขึ้นมาต่อต้านก็ได้ มันอาจจะเป็นแบบนี้นะครับพี่น้องครับมันอาจจะลุกขึ้นมาต่อต้าน มันก็เลยปิดข่าว พี่เตชิตว่าขอบคุณข้อมูลครับคุณประพันธ์ คุณประพันธ์ให้ข้อมูลอะไรมาครับเนี่ย <laughs> ผมไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับต้องขออภัยด้วย โอ้ต้องขออภัยด้วยนะครับผมไม่ได้อ่านข้อมูลนะครับ พี่น้องท่านไหนที่เข้ามานะครับผมต้อง ขอเวลาแป๊บหนึ่ง พี่น้องท่านไหนที่เข้ามาแล้วนะครับถ้ามีข้อมูลอะไรนะครับที่อยู่ตามแนวเขตชายแดนไทยเนี่ยก็ให้ข้อมูลกันมานะครับ ให้ข้อมูลกันมาว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบยังไงกันเกิดขึ้นแต่ที่แน่ๆคือตอนนี้นะครับผีเขมรเฮี้ยน ผีเขมรเฮี้ยนครับเฮี้ยนแบบเฮี้ยนสุดยอด เฮี้ยนแบบชนิดที่ว่าเขมรน่ะมันได้ถ่ายภาพถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอในเหตุการณ์หมาหอนคืนหมาหอนกับเห่าหอนกันทั่วทั้งศาลาเห่าหอนทั่วทั้งบริเวณเลยครับเพราะบางที่บางแห่งเนี่ยเขมรมันเอาศพของมันออกไปได้เนี่ยมันก็เอาไปเก็บไว้ในโรงเก็บศพแล้วการเก็บศพของมันก็ทิ้งกันเกลื่อนแล้วครับเอาศพมาเอาผ้าไอ้ผ้าถุงผ้าพลาสติกมามัดมัดมัดแล้วก็มันก็เอาไปแกวกองไว้เป็นแถวเป็นแถวเป็นแถว เพราะการขนส่งศพกลับเนี่ยมันไม่ดีพอ มันไม่ดีพอ มันก็เลยทำให้เราเห็นภาพของการที่ทางฝั่งของเขมรเนี่ยมันเก็บศพของมันไว้แบบชนิดที่ว่ามันกองกันพนึงถึงเทิดครับ มันไม่ใช่ AI ด้วยนะครับเป็นภาพจริงไปตรวจสอบมันไม่ใช่ AI นี่คือสิ่งที่มันทำให้เขมรหลอนครับตอนเนี้ย ไอ้ศพที่ยังไม่ได้ออกมาได้จากหน้าแนวก็มีเยอะแยะเพราะว่ามันไม่สามารถที่จะไปรวบรวมมาใส่กระสอบได้ครับ ถ้าเกิดว่าพี่น้องติดตามข้อมูลข่าวสารมาก็จะรู้ว่ามันจะมีคลิปวิดีโอที่ทางฝั่งของเขมรเนี่ยมันเอากระสอบนะครับไปเก็บศพของพวกมันมานะครับเก็บศพของพวกมันมา แล้วก็บางคลิปบางวิดีโอเนี่ยมันก็เอาเชือกนี่ครับไปผูกศพกับทหารของมันแล้วลากไปกับพื้นดินแล้วนอนตายกัน นี่คือสิ่งที่มันออกมาตามสื่อโซเชียลแล้วมันไม่ใช่ AI ด้วยนะครับมันไม่ใช่ AI ด้วย มันก็เลยทำให้ โอ้ตอนนี้ทหารเขมรเจ็บหนักบาดเจ็บหนักแต่ ผู้นำของมันยังชั่วอยู่เหมือนเดิม พูดง่ายคือผู้นำของมันก็ยังชั่ว ชั่วไม่พอนะครับ ยังต้องการที่จะเอาคืนยังต้องการที่จะแก้แค้นในทหารไทยได้ขนาดลูกน้องของตัวเองตายเป็นหลายพันนะครับไม่ใช่พันสองพันนะครับตายเป็นหลายพัน ตอนนี้จากการประเมินตอนนี้นะครับ ฝั่งไทยเราเนี่ยครับเอาง่ายๆเอาฝั่งไทยเราก่อนเนี่ยประเมินว่าประมาณ 5,000 กว่าคน ขนาดมันมีการประเมินการตายของทหารเขมรเนี่ย 5,000 กว่าคนนะครับ ไอ้ทางฝั่งของเขมรเนี่ยมันยังปิดบังความชั่วความเลวความระยำของมันไอ้ติดบังว่าทหารมันตายไม่กี่คนเอง มันปิดบังแบบนี้ แล้วยิ่งไปกว่านั้นนะครับยิ่งไอ้พอมันตายเยอะเนี่ยตายเป็นหลายพันคนเนี่ยแทนที่มันจะกลัวแทนที่มันจะเข็ดหลาบมันกลับไม่กลัวมันกลับไม่เข็ดหลาบ ไอ้ผู้นำของมันไอ้ฮุนเซนไอ้สองพ่อลูกตระกูลหมาเนี่ย มันก็ยังมีการ ตบตาชาวโลกอีกตบตาระดับไอ้นายทหารของโลกนะครับมันก็ได้ไปเชิญหลังจากที่มันได้มีการหยุดยิงกันเกิดขึ้นเนี่ยระหว่างไทยกับเขมรเนี่ยมันก็ได้โอ้โหมันเดินก้าวหน้าไปกว่าไทยทางด้านการเมืองของมันเนี่ย มันก้าวหน้าไปกว่าไทยมันได้ไปรีบเชิญทูตทหาร ทูตผู้ช่วยทหารของมันนะครับ มาตรวจงาน มาตรวจงานว่ามันไม่ได้ยิงอย่างนั้นนะมันไม่ได้โต้ตอบอย่างนั้นนะแล้วใส่ร้ายป้ายสีทหารไทยอย่างนั้นใส่ร้ายป้ายสีทหารไทยอย่างนี้ว่าทหารไทยโอ้โหฆ่าของตัวเองอย่างนั้นฆ่าของตัวเองอย่างนี้ มันใส่ร้ายป้ายสีไทยมันเอาความดีใส่ตัวเอาชั่วไทยทั้งที่ความเป็นจริงมันโอ้โหมันเมคข่าวเท็จข่าวลวงข่าวลือขึ้นมาทั้งนั้น นี่คือสิ่งที่มันกระทำแต่สิ่งที่มันบอกว่ามันยุติการรบยุติการยิงแล้วเนี่ยมันหยุดยิงแล้วเนี่ยนี่คือฉากที่มันเอามาบังหน้า แต่พอหลังจากที่มีการ ทูตทหารนี่กลับไปแล้วเนี่ยพี่น้องรู้ไหมครับว่าเป็นยังไงทางฝ่ายของฝ่ายความมั่นคงของเราได้ตรวจพบตรวจเจอนะครับว่าทางฝ่ายของไอ้ฮุนเซนเนี่ยไอ้จาระเม็ดไอ้สองพ่อลูกตระกูลหมาเนี่ย มันได้สั่งเพิ่มเติมกำลังของมันเข้ามานะครับสั่งเพิ่มเติมกำลังฐานของมันเข้ามาประชิดตามแนวเขตชายแดนไทยพูดง่ายๆคือระดมกำลังฐานของมันที่มีอยู่ในประเทศของมันนะครับเพิ่มเติมเข้ามาอีกเป็นจำนวนมากมายครับ นี่คือสิ่งที่มันขัดกับสิ่งที่ไอ้ฮุนเซนมันบอกว่ามันยุติการยิงมันไม่ยิงแล้วแต่การที่มันแสดงออกแบบนี้มันเป็นการโกหกหลอกลวงชาวโลกโกหกหลอกลวงไม่พอ โกหกหลอกลวงไม่พอนะครับพี่น้องครับมันยังมาก่อกวนในพื้นที่ตามแนวเขตชายแดนไทยอีกเอาปืนเล็กปืนน้อยหน่อยมายิง นี่คือสิ่งที่มันแสดงว่ามันต้องการจะเอาคืน ผมก็เชื่อแน่นะครับว่าทหารไทยไม่ประมาททหารไทยไม่ประมาทแน่นอนเพราะตอนนี้ไอ้ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันออกมาตามสื่อโซเชียลที่มันเป็นข้อมูลข่าวสารออกมาเนี่ยมันไม่มีความลับอีกต่อไป ไอ้ฮุนเซนหลอกชาวโลกได้ครับ หลอกชาวโลกได้ แต่มันไม่สามารถที่จะหลอกความจริงได้ ผมเชื่อแน่นะครับแล้วก็ตอนนี้ทหารของเราที่อยู่ตามแนวเขตชายแดนไทยเขมรตามที่ผมได้พูดได้คุยกันมาเนี่ย น้องๆทหารพี่ๆทหารที่อยู่ตามแนวเขตชายแดนเขาก็บอกว่ารอบสองมีแน่นอน รอบสองมีแน่นอนแล้วรอบสองเนี่ยมันอาจจะหนักกว่าเดิม เพราะ นะครับเพราะยังไงพี่ๆน้องรู้ไหมครับว่าเพราะในรอบแรกเนี่ยเขมรมันถล่มทหารไทยเข้ามาเนี่ยตัวต่างๆที่มันได้นำมาถล่มเนี่ยมันเพลี่ยงพล้ำทางด้านการต่อสู้ทางกำลังทหารมันเพลี่ยงพล้ำ ถึงแม้ว่าบางที่บางแห่งมันได้เปรียบอย่างพื้นที่ตาควายเนี่ยตอนนี้ตาควายเขมรมันยึดอยู่นะครับเราต้องเอาความจริงมาพูดกันเนาะตาควายเขมรมันยึดอยู่มันได้เปรียบแต่พื้นที่ที่อื่นมันไม่ได้เปรียบ ไทยยึดหมด นี่คือสิ่งที่มันเพลี่ยงพล้ำในเมื่อมันเพลี่ยงพล้ำแล้วเนี่ยโอ้ทหารของมันตายจำนวนเรือนหลายพันครึ่งหมื่นเนี่ย มันก็ต้องการที่จะเอาคืนแล้วเมื่อเป็นอย่างนี้ไอ้คุณเซนไอ้จาระเม็ดไอ้สองพ่อลูกตระกูลหมามันก็ได้ร่อนหนังสือโทรศัพท์หาทางสหประชาชาติให้ทางสหประชาชาติมาบีบไทยมากดดันไทยให้ทางของไทยหยุดยิงแบบไม่มีเงื่อนไขสหประชาชาติไม่เอาด้วย พอสหประชาชาติไม่เอาด้วยมันก็เลยยื่นสายตรงไปคุยกับทางไอ้ทรัมป์นะครับไปคุยกับทางไอ้ทรัมป์แล้วก็ไปคุยตกลงอะไรกันต่างๆมากมายในการที่จะมาแบ่งผลประโยชน์กันในระหว่างเขมรกับไอ้ทรัมป์ทำให้ไอ้ทรัมป์นี่ต้องโอ้โหยกหูโทรศัพท์มาหาฝั่งไทยต้องไปเจรจา ต้องไปเจรจานะครับต้องไปเจรจา แล้วทางไอ้ทรัมป์ก็มาบีบทางฝั่งของไทย ทางไอ้ทรัมป์ก็ไอ้มาบีบทางฝั่งของไทย <coughs> ทำให้ทางฝั่งของไทยเนี่ย ต้องไปเจรจาแล้วก็มีการหยุดยิง นี่คือแผนของไอ้ฮุนเซน แล้วพี่ <laughs> มีสายโทรเข้า แล้วพี่น้องรู้ไหมครับว่า การที่มันได้ไปเจรจาขอให้ทางฝั่งของไทยหยุดยิงเพราะอะไร ก็เพราะว่ามันไปเจรจาเพื่อที่จะให้ช่วงที่มีการหยุดยิงนั้นนะมันมีการเพิ่มเติมกำลังทหารเพิ่มเติมอาวุธยุทโธปกรณ์ของมันเข้ามาอีก เพราะว่าในช่วงแรก ในรอบแรกที่เปิดฉากถล่มกันเนี่ยของมันเจ็บเป็นจำนวนมาก แล้วมันก็เลยต้องการที่จะ ขอยื้อเวลาไว้เพื่อที่จะให้เวลาที่มีการ อะไรอ่ะมีการ หยุดยิงน่ะเป็นช่วงเวลาที่มันต้องกำลังฐานของมันเข้ามา เพิ่มเติมกำลังฐานของมันเข้ามา เพิ่มเติมอาวุธเข้ามาในการที่มาเปิดฉากถล่มไทยตอนนี้มันก็เลยมีข่าวแบบนี้ออกมาในการที่เขมรไอ้ฮุนเซนมันสั่งฐานของมันเข้ามาในพื้นที่เกาะติดตามในเขตชายแดนไทยผมเชื่อแน่ว่ามันจะต้องมีรอบสองเกิดขึ้นแน่นอนเพราะทหารของเราที่อยู่ตามแนวเขตชายแดนไทยกับเขมรก็เชื่อมั่นว่ามันจะมีรอบสองแน่นอนเพราะเขมรมันไม่ยอม มันที่มันไม่สามารถที่จะยึดภูมิประเทศสำคัญที่มันเคยยึดได้แล้วทางฝั่งของไทยไล่ตะเพิดมันไปอย่างภูมะเขือเงี้ยอย่างช่องต่างๆเนี่ยอย่างช่องอานมงอานม้าพวกเนี้ย ไอ้ภูผีเงี้ย ไอ้วัดแก้วเงี้ยที่มันเสียให้กับทางฝั่งไทยไปเนี่ยมันต้องการที่เอาคืน เพื่อที่จะเอาไปอ้างสิทธิ์ในการที่จะไปโอ้เรียกร้องแย่งเอาพื้นที่พื้นแผ่นดินของไทยไป นี่คือสิ่งที่เขมรมันต้องการที่จะให้ ทหารของมันเข้ามายึดเอาพื้นที่ที่มันต้องการที่อยากจะได้มันก็เลยต้องยื้อเวลาในการที่จะไปขอให้มีการหยุดยิงแล้วมันก็เพิ่มเติมกำลังทหารเข้ามาตอนนี้โอ้ข่าวที่ออกมาตามแนวตะเข็บชายแดนไทยตอนนี้เขมรยกกำลังทหารเข้ามาเยอะแยะมากมายครับ นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น แต่สิ่งที่ มัน <coughs> พูดง่ายก็คือแต่สิ่งที่มันไม่น่าจะเกิดขึ้นเลยคือสิ่งที่มันทำให้เขมรเนี่ยโอ้มันขายขี้หน้าขี้ตามันหน้าด้านหน้ามึนหน้าทนหน้าอะไรทุกสิ่งทุกอย่างความอายไม่มี ก็คือการที่ทางฝั่งของเขมรเนี่ย มันไม่มีความอายเลยไอ้ฮุนเซนไอ้ฮุนมาเน็ตไอ้สองพ่อลูกตระกูลหมามันไม่มีความอายเลยนะครับ มันได้ ร้องขอมาให้กับทางฝั่งไทยเนี่ย เปิดด่านเปิดชายแดนเพื่อที่จะรับ ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะครับรับพวกทหารพวกชาวบ้านของเขมรที่ได้รับบาดเจ็บจากการปะทะเนี่ยเข้ามารักษาในฝั่งประเทศไทยให้โรงพยาบาลของไทยเป็นผู้ รักษา โอ้นี่คือความน่าด้านน่ามึนก็น่าทนของมันครับพี่น้องครับพี่น้องคิดว่ามันสุดยอดขนาดไหนไอ้ฮุนเซนเนี่ยโอ้โหความอายมันไม่มี ขนาดตัวมันเองแท้ๆมาโอ้มาทำลายคนไทยมารังแกคนไทยจนทำให้คนไทยเสียชีวิตไปเป็นจำนวนมากมายมหาศาลเนี่ย ไอ้ฮุนเซนเนี่ยมันความหน้าด้านหน้ามึนหน้าทน มันสุดยอดความอายมันไม่มีความสำนึกมันไม่มีขนาดมาเข่นฆ่าคนไทยแล้วเนี่ยมายิงโรงพยาบาลไทยแล้วเนี่ย มันยังมาร้องขอให้ทางฝั่งของไทยเนี่ยเปิดด่านเพื่อที่จะรับทหารของมันที่มาเข่นฆ่าคนไทยเนี่ย เอามารักษาในไทยมาใช้เงินภาษีของไทย ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของไทยหมดพี่น้องคิดว่าถ้าเกิดว่ามันเข้ามารักษาแล้วเนี่ยมันจะเสียเงินสักบาทไหมมันไม่เสีย มันจะให้คนไทยรักษาไอ้คนที่มันเข้ามาทำลายคนไทยมาเข่นฆ่าคนไทยเนี่ยดูครับความคิดของมันเนี่ย คนไทยก็ ไม่ยอมพวกนี้ อย่างเช่น ทางฝั่งของผู้หลักผู้ใหญ่ไทยหลายคนหลายท่านนี่ออกมาพูดนะครับว่ากูไม่ยอมกูไม่เปิดรับมึง เดี๋ยวขออนุญาตรับสายก่อนนะครับแป๊บเดียว เดี๋ยวไลฟ์สดอยู่ ผู้หลักผู้ใหญ่ของไทยเนี่ยครับออกมาเนี่ยก็ออกมา ด่านะครับพูดง่ายๆด่าว่าโอ้โหมันหน้าด้านหน้ามึนหน้าทนความอายไม่มีเลยเนี่ยขนาดตัวเองมาเข่นฆ่าประเทศไทยเข่นฆ่าคนไทยผู้หลักผู้เฒ่าผู้แก่คนเด็กคนเล็กคนชราเนี่ยโดนมันทำลายหมดแล้วโรงพยาบาลเนี่ย โรงพยาบาลมันก็ไปทำลาย โรงพยาบาลไทยไม่สามารถที่จะรักษาไม่สามารถที่จะให้คนไข้พยาบาลไปอยู่ได้เนี่ยถึง20กว่าโรง ถึง20กว่าโรงพยาบาลถึง20กว่าแห่ง แล้วในเมื่อมันทำกับคนไทยอย่างนี้มันยังโอ้ไม่สำนึกอีกมันยังจะส่งคนของมันเข้ามารักษา พอโดนทางฝั่งของประเทศไทยปฏิเสธไปมันไม่ยอมครับพี่ครับมันไม่ยอมปรากฏว่าไอ้ฮุนเซนไอ้ฮุนมาเน็ตตอนนี้เนี่ย มันได้ออกมาประกาศเลยครับมันจะประนามประเทศไทย ไม่มีอะไรมนุษยอะไรอะมนุษยธรรมนะครับ
จริยธรรม
บัดนี้จ้ะ ไม่มีมนุษยธรรมครับ
แบตหมด
ไม่รับไม่เปิดรับเอาคน
แบต
เขมรที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยไปรักษาผมก็งงเหมือนกันมันคิดได้ยังไง มันคิดได้ยังไงประเทศสองประเทศรบกันแล้วประเทศตัวเองได้รับบาดเจ็บแล้วก็จะส่งคนของตัวเองมารักษาในประเทศที่ตัวเองมาฆ่าเขาเนี่ยมันเป็นไปได้ยังไงครับพี่น้องครับ นี่คือสันดานของไอ้ฮุนเซนมัน โอ้โหสุดยอดสุดยอดของผมไม่รู้ว่ายังไงสุดยอดของมนุษย์มนาเลยนะครับ สุดยอดจริงๆไอ้ฮุนเซนมันทำแบบนี้ได้ถือว่ามันไม่ใช่มนุษย์นะครับ มันเป็นสัตว์นรกนะครับ มันเป็นสัตว์นรก ตัวเองมาเข่นฆ่าคนไทยแล้วนะครับ
ยืมกำลัง
เวลารบกันเนี่ยแถม
เออเต็มปะเนี่ย
จะเอาคนของตัวเองมารักษาในพื้นแผ่นดินไทยอีกดูความหน้าด้านหน้ามึนหน้าทนมันขนาดไหน พอคนไทยไม่เปิดรับประนามคนไทยไปทั่วโลกอีกว่าประเทศไทยไม่มีมนุษย อะไรไม่มีมนุษยธรรม ดูการประพฤติของมันนะครับดูการกระทำของมัน โอ้สุดยอดสุดยอดเพราะฉะนั้นแล้วนะครับพี่น้อง ถ้าเกิดว่า รัฐบาลไทยหรือว่านักการเมืองไทยชุดไหนนะครับที่จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้บริหารประเทศที่จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำประเทศต่อไปเนี่ยถ้าเกิดว่ารัฐบาล พรรคการเมืองพรรคไหนออกมาชูป้าย ยืนหนึ่งนะครับว่าถ้าเกิดว่าได้เข้ามาเป็น รัฐบาลเนี่ย จะ ตัดความสัมพันธ์ระหว่างประเทศกับประเทศเขมรเนี่ยประเทศกัมพูชาเนี่ยจะตัดความสัมพันธ์ไปเลย ผมจะเลือกพรรคนั้น ผมจะเลือกพรรคนั้น จะตัดความสัมพันธ์ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ให้การช่วยเหลือไม่ติดต่ออะไร สักอย่างเลยครับตัดความสัมพันธ์ ผมจะเลือกพรรคนั้น ถ้าเกิดว่ามีนักการเมืองพรรคไหนนะครับได้ลุกขึ้นมาพูดแบบนี้นะครับผมจะเลือกพรรคนั้น แต่ตอนนี้มันก็ยังมีพวกนักการเมืองชั่วนักการเมืองเลวอีกเหมือนกันนะครับ ที่จากการที่มันมีข่าวเรื่องของการที่ทางฝั่งของโรงพยาบาลไทยเนี่ย ไม่เปิดการรับการรักษาคนเขมรที่ได้รับบาดเจ็บทหารเขมรที่ได้รับบาดเจ็บจากการสู้รบกับทางฝั่งของไทยเนี่ย ปรากฏว่ามันก็มีนักการเมืองโอ้โห แบบ ยังไงอ่ะนักการเมืองที่ โลกสวยโลกงามเป็นนักการเมืองคนรุ่นใหม่และคนรุ่นใหม่หลายคนหลายพวกชอบมากเลยออกมาต่อต้านครับตอนนี้ ออกมาต่อต้านบอกว่าการที่ประเทศไทยทำแบบนี้มันไม่ถูกมันไม่ควร มันต้องเปิดรับเขาอย่างนี้ครับดูพี่ๆน้องครับ เป็นนักการเมืองพรรคการเมืองที่เป็นพรรคการเมืองคนรุ่นใหม่แล้วเป็นการเมืองที่คนรุ่นใหม่บางคนแล้วก็เป็นคน ไม่รุ่นใหม่หลายคนหลายกลุ่มหลายพวกนี่
ไม่ได้เริ่มเลย
เลือกมันเข้ามา เลือกมันเข้ามานะครับแต่พอมันมีปัญหากระทบกระทั่งระหว่างไทยกับเขมรเนี่ยหรือว่าไทยกับพม่าหรือว่ากับใครก็แล้วแต่ พอมีการที่ว่าไทยจะไม่เปิดรับการรักษาหรือว่าจะตัดสิทธิ์ของคนต่างชาติไอ้คนพรรคนี้มันเสือกออกมาโอ้แสดงความ โอ้เป็นเดือดเป็นร้อนแทนหาว่าทำไทยทำไม่ถูกต้องเปิด ให้ต้องเปิดแดนให้รับเขาเข้ามารักษาในพื้นแผ่นดินไทยผมก็อยากจะถามไปว่าไอ้นักการเมืองกลุ่มนี้พรรคนี้ มันเป็นคนไทยหรือเปล่า มันเป็นคนไทยหรือเปล่า ผมก็ยังอยากจะขอบอกไอ้พูดไปถึงพี่ๆน้องคนไทยหลายคนนะครับว่าให้ตาสว่างได้แล้วเนาะ ตาสว่างได้แล้ว เหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับมันทำให้เราเนี่ยรู้เลยว่าสสพรรคไหนนักการเมืองพรรคไหนที่มันเป็นคนไทยจริง ที่มันรักชาติรักแผ่นดินจริงนะครับ มันรู้เลย
มึงไปหาหมอ
พอเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาไอ้บางคนก็ดึงเกมไว้บางคนก็ไม่พยายามที่จะไปโต้ล้อไอ้ต่อล้อต่อเถียงบางคนก็ไม่พยายามจะไปฟ้องร้องเรียนต่อชาวโลกประณามต่อชาวโลกให้ไอ้การที่เขมรมันทำตัวเองก็ทำเป็นเดินตามหลังของเขมรเดินตามหลังเดินตามก้าวของเขมรมันตลอดอย่างเงี้ย แล้วก็อีกบางคน บางพรรคก็ออกมาแสดงความเป็นเดือดเป็นร้อนแทนเวลาที่ประเทศไทยเนี่ยไม่รับเขมรเข้ามารักษาเงี้ย ผมเชื่อได้ว่าคนไทยหลายคนตอนนี้ตาสว่างแล้วนะ ตาสว่างได้แล้วครับอย่าให้ความมืดบอดตามัวเนี่ยไปปิดบังนะครับไอ้พวกนักการเมืองชั่วนักการเมืองเลวพวกนี้เนี่ย มันไม่มีความหวังดีกับประเทศไทย ทั้งที่ตอนนี้ทหารเขาไปรบ เพื่อที่จะปกป้องรักษาพื้นแผ่นดินไทยตอนนี้
หอยควาย
มันเสือกนะครับ มันเสือก ไม่เข้าไปให้กำลังใจมันเสือกไม่เข้าไปช่วยเหลือ แต่พอเกิดเหตุการณ์ขึ้นมา เสือกไปด่าทอไปด้อยค่านักรบ คนที่เขาเอาชีวิตไปปกปักรักษาพื้นแผ่นดินไทยเนี่ย
อะไรวะ แม่ง
คนที่เขาไปปกปักรักษาพื้นแผ่นดินไทยเนี่ย มันเสือกไม่ไปช่วยเหลือไม่ไปช่วยเหลือไม่พอแถมไปด้อยค่าอีก นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้นะครับ มันเป็นอะไรที่โอ้โห คนไทยทั้งแผ่นดินผมก็คิดว่ามันน่าจะตาสว่างได้แล้วนะครับตาสว่างได้แล้ว